วิธีทำ quest ใหม่ใน เก้าสิบเก้า คืนในป่า ก่อนอื่นเลยเราทำเสื้อกันหนาวก่อนที่จะไป นี่เจ้าหัวหมีหนึ่งอัน ทีนี้เราก็อยู่ที่ขั้วโลกเหนือได้แล้ว quest แรกท่านผู้ชมหาแครอทมาหนึ่งอันจากที่ไหนก็ได้ปลูกเองหรือว่าหาตาม map ก็ได้ แล้วก็เปิดแผนที่ไปที่ดินแดนหิมะเลย จากนั้นท่านผู้ชมก็เอาแครอทออกมา ผมเก็บไว้ที่ช่องที่สามนี่เอาแครอทออกมาที่เก็บมาท่านผู้ชม เอามาให้เจ้าตัวตัวนี้ เจ้าตุ๊กตาหิมะตัวนี้นะ เจ้าโอลาฟใน Frozen <laughs> ใส่เข้าไปปุ๊บนี่ท่านผู้ชมได้มาแล้ว quest achievement ขึ้นแล้วได้เป็นเด็กมาแล้วนะพร้อมกับได้จี้เหมือนกันฟรีๆ quest ต่อไปก็คือการเคลียร์วิหารน้ำแข็งเอง สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือต้องมีขวานแดง หรือไม่ก็ขวานน้ำแข็งที่ drop ตามกล่องในพื้นที่ใหม่หรือว่าเลื่อยก็ได้ แล้วก็เตรียมกระสุนปืนมาเยอะพร้อมกับอาหาร แล้วก็มาพังเสาตรงนี้เสาที่วิหารใช้เลื่อยหรือว่าขวานแดงหรือขวานใหม่ในการทุบพอทุบไปประมาณนึงแล้วจะมีพวกลัทธิที่หลุดมาจากการแช่แข็งเยอะมากก็เคลียร์ไปก่อนแล้วค่อยกลับมาขุดต่อ ตัวสุดท้ายปรับเคลียร์มาแล้วแล้วก็มาขุดเสาต่อเรียบร้อยเสาพังแล้วก็จะได้ชีวิตมาและนี่จะเป็นวิธีการทำ quest